สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้ผมจะลงแนวทางหวยลาวนะครับ วันที่สิบหกนี้ครับ ก่อนอื่น จะบอกวันที่สิบสามนี่ หลุดหมดเลยนะครับ ตัววิ่งตัวเด่นสองตัวสามตัวหลุดหมดเลยครับ แล้ววันที่สิบหกนี้รอรับชมได้นะครับ ตัวเด่นศูนย์หนึ่งผมจะเน้นหนึ่งนะครับ สามตัวผมจับแปดหนึ่งสามสองตัวบนล่างผมจับแปดหนึ่งแปดสามหนึ่งสาม วันที่สิบหกนี่นะครับ แล้วขอบอกไว้ก่อนนะครับเลขมันมีเข้ามีมีหลุดได้นะครับ รับชมห้าสิบห้าสิบนะครับ แล้วใครชอบคลิปนี้ก็ผมขอกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ